สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำวุ้นน้ำหวานกันนะคะ อันนี้อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราก็เอาน้ำต้มนะคะ ต้มแล้วก็ใส่ผงวุ้นลงไปนะคะ แล้วเราก็คนเลยคนเลยคนเลย คนเลยนะคะ คนจนกว่ามันจะแตกตัวนะคะ ผงวุ้นจะแตกตัวให้มันละลายลงไปกับน้ำนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ วิธีทำง่ายมากเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วก็คนจนกว่ามันจะละลายนะคะ แล้วก็เราก็ใส่น้ำหวานนะคะลงไปนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็คนจนกว่ามันจะเดือด คนไปเรื่อยๆนะคะ จนรู้สึกว่ามันโอเคแล้วเราก็ตักขึ้นมาหยอดใส่พิมพ์เลยค่ะ อันนี้เราก็ใช้พิมพ์ใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าต้นทุนเราก็ราคาไม่มากนะคะ อยากได้กำไรเยอะๆ อันนี้เราก็หยอดวุ้นลงไปนะคะ จนกว่ามันจะเสร็จนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอตัวไปแพ็คก่อนนะคะ บ๊ายบาย